สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน อาดีสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆก่อนเร็ว เป็นไงลูก วันนี้เป็นไงบ้าง หืม ไปฉีดวัคซีน ไปฉีดวัคซีนมา2 เข็ม กลับมา ตัวลุมๆแต่ไม่ร้อน ผ่านไป2 วันเป็นไงบ้าง กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมยัง เออดิสวัสดีพี่ๆดิสวัสดีครับดิ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ แหมตาแป๋วเลยจะนอนกี่โมงลูกวันเนี้ยฮะ จะนอนกี่โมงเออจะนอนกี่โมงเล่า จะนอนกี่โมง นี่4 ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้วนะ ยังไม่ง่วงเหรอ ฮะ บอกพี่ๆบอกฝันดีพี่ๆก่อนเร็วเดี๋ยวไปนอนกันแล้วเร็ว ฝันดีครับยิ้มหวานยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานหน่อย อะไรของเขาเนี่ย บอกอะไรก็ไม่ทำสักอย่าง เออ บ๊ายบายพี่ๆบ๊ายบายครับอดีขอไปนอนก่อนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ฝันดีนะครับ